สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องเกษตรกรครับพี่น้องผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับวันนี้มาอยู่กับคอกควายน้องบีมสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
นะครับมื้อนี้ตรงกับวันที่เจ็ดกันยายนนะครับผม
จ้า
สองห้าหกแปดครับพี่น้องนำมาฝากให้จากรายการครับมื้อนี้
มื้อนี้มีสามโตสามรายการกันเลยจ้า
นะครับพี่น้องผู้ใดหาควายงามๆนะครับที่สำคัญกับราคาเกษตรกรคือเก่า
จ้า
นะครับเหมือนเดิมครับพี่น้องที่ตั้งคอกเขานะครับ
ที่ตั้งของเขาก็อยู่บ้านกันนวลจ้าอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นเลยจ้า
นะครับผมเบอร์โทรครับ
เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า สอง สาม จ้า เบอร์นี้ก็สามารถ add ไลน์สอบถามกันได้คือเก่าเลยจ้า
นะครับพี่น้องผู้ใดกำลังหาควายไปเลี้ยงครับวันนี้นำมาฝากของสวยๆเลยครับพี่น้อง
จ้า
รายการที่หนึ่งตัวนี้นะครับรายละเอียดไปเลยครับ
จ้า ตัวนี้เป็นสาวน้อยฟ้าน้ำนมจ้า เป็นลูกสาวของพ่อเบิ่มพันล้านจ้า
นะครับผมอายุไรเป็นไดครับ
อายุสองปีหนึ่งเดือนจ้า กับความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบวกลบจ้า
นะครับพี่น้องผู้ใดหาโค้งสร้างดีๆนะครับแข้งขากระดูกนะครับตัวนี้นะครับกระดูกใหญ่มากเลยครับพี่น้อง
จ้า
นะครับเบิ้งครับโค้งสร้างนะครับพี่น้องหน้าตานะครับสวยครับพี่น้องเบิ้งครับอัตลักษณ์ควายไทยครบเลยตัวนี้นะครับลูกสาวของเบิ้มพันล้าน
แม่จ้า
นะครับพี่น้องผู้ใดหาไปเลี้ยงครับพี่น้องพันธุกรรมสายเลือดดีๆนะครับให้พี่น้องเบิ้งรอบๆตัวเพิ่นนะครับเป็นควายที่โค้งสร้างยักษ์ใหญ่มากเลยครับเบิ้งท้ายเบิ้งหางนะครับทุกอย่างสมส่วนเลยครับตัวนี้
จ้า
นะครับสาวฟันน้ำนมนะครับผมราคาแบ่งให้พี่น้องไปเลี้ยงนะครับ
แม่จ้า ราคาก็เปิดไว้ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทจ้ะ ราคานี้ลดได้ต่อรองได้คือเก่าเลยจ้ะ
สี่หมื่นห้าพัน บาทครับพี่น้องเป็นไงครับผมราคานะครับเปิดให้พี่น้องเขาต่อคือเก่าเนาะครับผม
แม่จ้ะ
นะครับผู้ใดมีงบมีทุนเท่าใดก็โทรมาต่อครับพี่น้องนะครับเบิ้งท้ายเบิ้งหางนะครับพี่น้องสวยเลยครับพี่น้องนะครับผมนะครับเอาข้างหน้าเพิ่นเบิ้งจากน้อยนะครับนะครับเบิ้งช่วงหน้าครับพี่น้องหน้างามนะครับผม
จ้ะ
เบิ้งครับนี่ครับหน้าอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนเลยนะครับพี่น้องหน้าตาสวยครับอัตลักษณ์ครบเครื่องเอิกมะพร้าวครับแข้งขานะครับกระดูกสุดยอดเลยครับเทียบใจกับเกือบบูดให้พี่น้องเขาเบิ้งจากหน่อย
แม่จ้ะ ขาใหญ่เลยจ้ะ
นี่ครับพี่น้องขาบักใหญ่นะครับผมเบิ้งขอแข้งขอขานะครับกีบเล็บกีบเท้าสวยงามเลยนะครับพาเพิ่นยางกว้างๆเลยครับบัดนี้
มาลูกมา ควายก็บ่อยากอันยืนปานใดได้อจ้ะ ของมันสถานที่มันจืด
มันจืดนะครับผมเบิ้งครับพี่น้องนะครับช่วงนี้
แม่จ้ะ เดี๋ยวมาตรงแห้งๆ
นะครับเอาไปตรงแห้งๆก็ได้ครับให้พี่น้องเขาเบิ้งนี่ครับผมเบิ้งรอบๆเลยนะครับผมนี่ครับเบิ้งผูกข่างสุมุมจัดไลน์ให้พี่น้องเขาเบิ้งสวยๆนะครับผมนี่ครับพี่น้องผู้ใดหาไปเลี้ยงอยู่ครับผมนะครับสวยงามนะครับผม
จ้า ตัวนี้เป็นสาวน้อยฟ้าน้ำนมจ้า เป็นลูกสาวของพ่อเบิ่มพันล้านจ้า อายุสองปีหนึ่งเดือน กับความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบวกลบจ้า ราคาก็เปิดไว้ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทจ้า ราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้เลยจ้า
นะครับพี่น้องคือเก่าครับผมมีงบเท่าใดก็โทรมาครับพี่น้อง
จ้า
ราคาขึ้นอยู่กับพี่น้องนะครับแบ่งปันให้เลี้ยงสุดโตครับพี่นี่นะครับสวยงามครับกับรายการที่หนึ่งนะครับไปเบิ่งกันต่อกับตัวต่อไปครับ
จ้า จ้า
มาชมกันต่อเลยครับพี่น้องนะครับกับรายการที่สองตัวนี้
จ้า
รายละเอียดเพิ่นเลยครับ
ตัวนี้เป็นลูกชายของพ่อนครหลวงจ้า
นะครับลูกชายนครหลวง
แม่จ้าอายุสิบเอ็ดเดือนนะจ้า
ส้นสูงลายเป็นไดครับ
ส้นสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกลบจ้า
นะครับพี่น้องแข้งขาเนื้อหนังมาคอนเลยครับตัวนี้
จ้า
นะครับ สวยงามนะครับหนังหลวมแห้งเลยครับพี่น้อง
จ้า
นะครับผู้ใดมองหาอนาคตพ่อพันธุ์ครับรับประกันความรอครับพี่น้องให้เบื้องหน้าเบื้องตาเพิ่นก่อนนะครับช่วงหน้านี่ครับพี่น้องเบิ้งครับหูใหญ่ใบตองสัตว์นะครับเขานะครับเปิดกว้างนะครับเขาสมัยใหม่เลยครับพี่น้อง
จ้า
เอิกมะพร้าวใหญ่นะครับเบิ้งครับพี่น้องเอิกใหญ่ไหล่กว้างนะครับคอแข้งคอขานะครับพี่น้องใหญ่มากนะครับนะครับกระดูกใหญ่เกินอายุเลยครับตัวนี้
จ้า
เบิ้งโครงสร้างรอบๆเพิ่น นะครับพี่น้องสวยงามนะครับผู้ใดหานะครับผมนุ่มหน่อยล่อๆแบบนี้นะครับพี่น้อง รับประกันว่านะครับ ผู้ใดหาไปคุ้มฝูงหรือว่าเป็นพ่อพันธุ์ในประจำพ่อของเขา นะครับบ่ผิดหวังครับอนาคตครับพี่น้องกับเบิ้งเทียบกับอายุตอนนี้นะครับผมราคาแบ่งให้พี่น้องไปเลี้ยงนะครับ
จ้า ราคาก็เปิดไว้ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทจ้า
ราคา สี่หมื่นห้าพัน บาท
แมนจ้าราคาดีลดได้อีกนะจ้า
ซ้ำกันกับตัวของหันนี้นะครับผม
แมนจ้า
ผู้ใดอยากได้ควายงามยกสุดเท่ากับมีราคาพิเศษให้
แมนจ้า
นะครับพี่น้องเบิ้งครับผมโค้งสร้างมาดีเลยครับตัวนี้นะครับนางรวมๆเลยครับพี่น้องนะครับสิใหญ่ไปอีกหลายครับพี่น้องไปอัดหญ้านะครับผมเลี้ยงบำรุงเพิ่นจักน้อยนะครับผม
จ้า
ให้เบิ้งท้ายเบิ้งหางนะครับพี่น้องท้ายหางนะครับไข่ตรงเสมอดี นะครับผมหางเพิ่นนี่ยาวอยู่เนาะครับนี่
แม่จ้าหางเพิ่นเป็นเชื้อราจ้าแต่ว่าเอายาใส่ให้แล้วหายแล้วจ้า
นะครับผมขนหางเพิ่นล้นสิเลยครับพี่น้อง
แม่จ้า
นะครับผมแกนหางเพิ่นก็ยังยังอยู่ครับพี่น้อง
แกนหางยังปกติดีจ้าบ่มีปัญหา
นะครับพี่น้องเบิ้งครับผมขนเพิ่นล้นตอนเป็นเชื้อรานะครับผม
จ้า
ตอนนี้เอายาใส่แล้วก็หายแล้วครับพี่น้องนะครับรอเพิ่นโป่งใหม่นะครับผมตำนี้บ่มีเนาะครับผม
บ่มีตำหนิจ้ารับประกันตำหนิให้เลยจ้า
รอเลยครับพี่น้องเบิ้งครับท่ายืนครับพี่น้องเอาไปหัดจักหน่อยนะครับอ้วนๆมานี่เอาเข้าสนามได้สบายเลยครับพี่น้อง
แม่จ้าหนังรวมๆอยู่จ้าอนาคตไปได้ไกล
นะครับ เบิ้งครับเบิ้งรอบๆเลยครับพี่น้องมักช่วงหน้านี่ครับพี่น้องเบิ้งเอานะครับหน้าล้อมากๆเลยนะครับ
จ้า
นะครับพี่น้องเบิ้งเขาเปิดดีนะครับหูใหญ่อัตลักษณ์ควายไทยครบเครื่อง นะครับพี่น้องเบิ้งครับช่วงหน้าช่วงเอิกมะพร้าวเพิ่นนี่แข้งขาใหญ่ดีนะครับพาเพิ่นย่างจักหน่อยก็ได้ครับ
มาลูกมา หู้จ้ากินหญ้ากะเก่ง
ให้พี่น้องเบิ้งครับผม รับประกันความรอนะครับพี่น้องตัวนี้ นะครับย่างนี่ปานสร้างเลยครับพี่น้อง
<laughs>
ย่างซาๆเนิบๆนะครับผมนะครับโตเพิ่นใหญ่นะครับโค้งสร้างแบบนี้นะครับพี่น้องกับเบิ้งช่วงเอิกมะพร้าวเพิ่นแล้วก็คอขาเพิ่นด้วยครับพี่น้องนะครับควายสีใหญ่บ่ใหญ่นะครับผมนางลายๆแบบนี้รับประกันว่านะครับไปถือกหญ้าดีๆนะครับพี่น้องนะครับใหญ่ไว้แป๊บเดียว
จ้า แม่นจ้า
นะครับตัวนี้ความรอของเพิ่นอีกจักรอบนะครับนี่
จ้าตอนนี้เป็นลูกชายของพ่อนครหลวงนะจ้าอายุสิบเอ็ดเดือนกับความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกลบจ้า ราคาเปิดไว้ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทจ้า
ราคาต่อรองกันได้คือเก่าเนาะครับผม
แม่จ้านุ่มรอจ้านุ่มรออนาคตพ่อพันธุ์
นะครับพี่น้องหาแบบนี้ไปบ่ผิดหวังครับพันธุกรรมดีๆแบบนี้นะครับควายยักษ์ควายงามอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องนะครับสวยงามนะครับไปเบิ่งกับรายการที่สามครับ
จ้า จ้า
มาครับพี่น้องนะครับชุดสุดท้ายตัวนี้นะครับผมราคาพิเศษมาฝากอีกแล้วครับพี่น้อง
จ้า
รายการที่สามของเขา
จ้าตามคำเรียกร้องของอีพ่ออีแม่เฮาเลยจ้าราคาถึกๆหลักหมื่นจ้า
นะครับรายละเอียดเพิ่นเลยครับ
รายละเอียดตัวนี้นี่เป็นลูกของก้าวเจริญจ้าตัวขาวๆนี่เป็นลูกของเพชรลำโขงจ้า
นะครับผมอายุประมาณเท่าไหร่ครับนี่
อายุประมาณหกเดือนจ้า
นะครับผมซ้ำกันเนาะครับ
ทั้ง แม่นจ้าทั้งสองตัวเลย
นะครับ
ตัวนึงจะเกิดต้นเดือนตัวนึงจะเกิดปลายเดือนจ้า
นะครับพี่น้องเบิ้งครับส่วนสูงเพิ่นเนี่ยครับนี่
ส่วนสูงเพิ่นอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจ้ะร้อยสิบเจ็ดบวกลบจ้ะ
นะครับ สวยงามครับพี่น้องโค้งสร้างมาดีแล้วครับผมนะครับเพิ่งออกนมแม่สนตะพายแยกแม่มาครับพี่น้องนะครับเอาไปเลี้ยงบำรุงนะครับอัดยาอัดอาหารนะครับ
จ้ะ
ฉีดยาบำรุงให้จักน้อยครับพี่น้องให้เป็นตัวงามตัวดีนะครับผมเพราะว่าโค้งสร้างตอนนี้แล้วก็สายเลือดพันธุกรรมเพิ่นมาดีครับพี่น้อง
จ้ะ จ้ะ
นะครับราคา พิเศษเลยครับ
ราคาเปิดไว้ตัวละ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาทจ้ะ
นะครับพี่น้องราคานะครับยกคู่ลดให้พิเศษนะครับผม
เมนจ้ะถ้ายกคู่ไปพิเศษให้พร้อมจ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งครับให้เบิ้งรอบๆเพิ่นนะครับเป็นควายที่เบิ้งง่ายเลยครับพี่น้องครับโค้งสร้างดีนะครับสะอาดเกลี้ยงดีบันท้ายหางครับพี่น้องกระดูกมาก้อนเลยครับตัวเพชรลำโขงนะครับตัวสุดท้ายนี่นะครับตัวแรกกันคือเก้าเจริญ
จ้ะ จ้ะ เมนจ้ะ
นะครับผมเบิ้งครับพี่น้องท้ายหางก็สวยครับผมนะครับเอาช่วงหนาเพิ่นมาเบิ้งจักหน่อยครับบัดนี้
มาลูกมา
นะครับให้พี่น้องเขาเบิ้งเนี่ยครับผมนะครับช่วงหน้าหน้าตาสวยมากเลยครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับแข้งขาใหญ่นะครับพี่น้องเบิ้งครับคอแข้งคอขาใหญ่ดี นะครับพี่น้องอัตลักษณ์ควายไทยครบๆเลยครับพี่น้อง นะครับหาไปเลี้ยงอยู่ครับบ่ผิดหวังครับนะครับควายตัวนี้เพิ่นอยู่ร่วมกันมาแต่น้อยแล้วครับพี่น้อง
เมนจ้ะ
นะครับเอาไปใส่กันนี่อยู่น้ำกันอร่อยครับพี่น้อง บ่ได้ลาบยากนะครับสวยงาม นะครับผมคู่นี้ผู้ใดมีงบมีทุนบ่หลายครับพี่น้องก็มาต่อเด้อครับผม
จ้ะ
ราคาก็เปิดให้พี่น้องเขาต่อคือเก่าแล้วครับ
เมนจ้ะ
นะครับพาเพิ่นยางจักหน่อยก็ได้ครับเดี๋ยวมาจัดทางงามๆให้พี่น้องเขาเบิ่ง นะครับผม
หูหูจ้ะสองตัวนี้
นะครับผู้ใดหาของนะครับงบหน่อยนะครับพี่น้องราคาสบายกระเป๋าครับผมได้ควายงามๆพันธุกรรมดีๆแบบนี้ไปเลี้ยง
จ้ะ
นะครับแนะนำอีกคู่หนึ่งเลยครับพี่น้องราคาย่อมเยาด้วยครับผม นะครับ
จ้าตัวนี้จะเป็นลูกของก้าวเจริญจ้ะอายุหกเดือนความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดบวกลบจ้ะ
ครับ
ตัวนี้นี่ตัวขาวๆนี่เป็นลูกของเพชรลำโขงจ้ะอายุหกเดือน ความสูงก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดคือกันเลยจ้ะทั้งสองตัว
นะครับอายุกับความสูงเฉลี่ยใส่กันนะครับผม
เมนจ้ะ
นะครับหกเดือนกับสูงร้อยสิบเจ็ดนะครับพี่น้อง
จ้ะ
ราคาเปิดไว้ครับ
เปิดตัวละหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาทจ้ะ
นะครับพี่น้องราคานี้เขาเปิดรวมส่งนะครับผม
แม่นจ้ะราคารวมส่งให้เลยจ้ะ
ไก่ไก่เห็ดทงฮะครับพี่น้องนะครับเขามีรถจัดส่งฮอดหน้าคอกได้สุดตัวครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับราคาขึ้นอยู่กับพี่น้องนะครับมีงบมีทุนเท่าใดคือเก่าครับโทรมานะครับมื้อนี้คอกควายน้องบีมเฮานะครับนำมาฝากอยู่สามรายการ
จ้ะ
นะครับมักตัวใดก็เลือกเอาครับพี่น้องราคา พิเศษแน่นอนนะครับชุดนี้นะครับฝากพี่น้องเขาไว้นะครับ
จากกระฝากติดตามคอกน้องบีด้วยนะจ้ะควายงามนะคะเกษตรกรคือเก่าละจ้ะ
นะครับมื้อนี้ฝากไว้สมีสากอนนะครับผมกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า